คนสวยและเหนื่อย คุณแขกสุมาลีสวัสดีค่ะ ห้าขอบคุณคุณเลียมนะคะคุณเลียมให้ห้าใบแดงได้แปดใบแล้วค่ะ อ่ะใครลองโยนมาสักสองใบดีคะเนี่ยพูดพูดสุกสาวกำนันหรือเปล่าทำพูดพูดเหมือนอยากจะดู <laughs> คุณเดาได้ไงคะลูกสาวกำนันเนี่ยเออ ใช่ เดาลูกสาวกำนันเนี่ยคือเดาไปไกลมากค่ะ เออซื้อทั้งสองกลุ่มเดาดำดงไว้ก่อนใช่ธรรมชาติของคนต้องเดาดำดงไว้ก่อน <laughs> เดาเหมือนอยากดูอะค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมซื้อกลุ่มปิดกันเยอะๆนะคะแม่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย สีเล็บแม่นะไอดอลหนูเลยพรุ่งนี้กลับบ้านค่ะพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนสี แล้วเราหยุดสองวันสองวันก็จะไม่ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วดูดีว่าสีมันจะเป็นสีอะไร ยุพล่าซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะน่ารักมากค่ะช่วยๆกันซื้อนะคะ เมื่อวานมีคนถามว่าจะเอาดำดงหรือสมศรีแม่เลยนะ มัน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 ไม่ไปถึงลูกสาวกำนันหรอกนะคะที่มาใหม่ๆเดามันอยากดู
ความเจริญ เจริญทรัพย์เจริญ
ซื้อกลุ่มปิดได้ที่ไหนเพจนาวานี้เลยค่ะเนี่ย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 นาวาติดลมรังสิตเนี่ยค่ะเนี่ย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 
จงบังเกิดมี แก่เรา
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ดินะนี่มันรูปลิเกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวนะคะ
สาธุชนสัตบุรุษพุทธบริษัท
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ผู้ขวนขวายในกองงานกุศล
เออรูปนาวาไปไหนแล้วอะ
วันนี้เดินทาง
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวเอาใหม่
สู่คืนสุดท้องสุดท้ายปลายบุญ
อืม
ของการประจำปี
เอ๊ะรูปเมื่อวานไปไหนนะ
ไหว้พระขอพรจากหลวงพ่อ
หาไม่เจอ นักบุญไหมคะ เออเดานักบุญเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
ผู้ประดิษฐานทางศิลป
แต่ยุพราชก็น่าจะไม่ใช่เพราะเล่นไปสามสองคืนติดแล้วค่ะ ดำดงเนี่ยมาที่หนึ่งแล้วแหละ
ด้วยแรง
เพราะว่าเขาติดป้ายไว้โล่เลยดำดงสวัสดีจ้าคุณเบิร์ต
แรงบารมีกุศล
สวัสดีค่ะได้แปดใบแล้วนะคะดูกันไปก็ตุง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  ลุ้นกว่าลุ้นว่าสบายดำลุ้นกว่าสบายดำดง <laughs> ใช่ค่ะ
วันนี้วัน ใจบุญ
ก็คือ
ไหว้หลวงปู่
เดี๋ยว หนูว่าดำดงเดาเดากันเล่นเดากันเล่น
หลวงพ่อเริ่ม
ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราหยุดสองวันนะคะ
ยังไม่ได้
แต่มีงานของพ่อสอนรักแม่ไม่ได้ไปนะคะอยู่บ้าน
มานะ
สองวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วเราก็มาดูกันว่า
มานี้มา
วันที่ยี่สิบเจ็ดสีเล็บจะเป็นสีอะไรนะคะ
นี้เขาจะ
คือไม่ทาก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า พอขูดๆออกมาไม่ทาแล้วเล็บมันเหลืองมาก
มาสร้าง
สุรสงครามอันนี้
เอาแรงบารมีกุศลความดี
เดาว่าสีแดง
แรงบุญ แรงบารมีที่เราจะ
ขอบคุณสำหรับแฟนๆลิเกบางละมุงเมื่อคืนมากนะคะโหเมื่อคืน คนแบบสุดลูกหูลูกตามาก คนแบบสุดสุดจริง ๆ ค่ะ คนเยอะมากนะคะ และเจ้าภาพใจดีมากเก้าอี้ก็ไม่เก็บ แล้วถามว่าแจกไม้สวรรค์ไหมคะ ก็ไม่แจก ไม่เอาค่ะ ให้เขาดูฟรีโหเจ้าภาพสุดมาก สีน้ำเงิน นี่ สีนี้แหละแม่สวย ทาไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ เมื่อคืนสนุกมากใช่ค่ะ สนุกเนาะแล้วคนดูก็ เล่นไปกับเราด้วย
เอา